สวัสดีค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนเป็นเหมือนกันไหมคะ ที่ชอบช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ไปเรื่อย จนรู้ตัวอีกทีสินค้าก็เต็มตะกร้าไปแล้ว บวกกับค่าขนส่งที่เพิ่มเข้าไปอีกทำให้เราสูญเสียเงินกับการสั่งสินค้าในแต่ละครั้งไปเยอะมากเลยค่ะ มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรายังสามารถสั่งของได้หลาย ๆ ชิ้นเหมือนเดิม แต่แอบกระซิบนะคะว่าส่งฟรีพร้อมได้ส่วนลดค่าสินค้าไปอีก สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาชี้พิกัดการช้อปปิ้งของเซลล์ในแอป Lazada นะคะ ที่ได้ส่งฟรีแถมได้ส่วนลดอีกเพียบ เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็เข้ามาที่นี่เลยค่ะ แอป Lazada นะคะ ในหน้าแรกนะคะ เราก็จะเจอ flash sale ลดสูงสุด 90%ดีลเริ่มต้น มีสินค้าให้เราเลือกแบบคร่าวๆนะคะ แต่วันนี้ที่เราจะมาสอนนะคะ เลื่อนลงมาแล้วก็กดเข้ามาที่ choice ดีลเริ่มต้น0บาทได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงได้เลยนะคะ ก็จะมีบล็อกนาโนลดสูงสุด 84%เลยนะคะ 84%นี่นะคะ มี 13 บาท 14 บาท เราก็จะลองกดตัวนี้มานะคะ ใส่ตะกร้าไว้ มันก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เรามีแล้ว 1 ชิ้นจำนวน 12 บาท 87 สตางค์นะคะ เราก็เลื่อนลงมาอีกว่าเราสนใจอันไหน มี USB สายชาร์จ อุปกรณ์เสริมอะแดปเตอร์ต่างๆ สมุดกระดาษทิชชู่ เราก็กดเข้าไปดูนะคะ ได้ 5 ห่อนะคะ 27 บาท เราก็กดเพิ่มไปในรถเข็นเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้ของอะไรเป็นพิเศษ ก็จะมีหลายหัวข้อให้เลือกเลยนะคะสำหรับคุณรีบช็อปก่อนของใช้ในบ้านของใช้ประจำวัน ก็จะมีดิวสดใหม่ อันนี้ก็จะเป็นของที่มาใหม่นะคะเรตติ้งสูงสุดมีหลายอย่างเลยอายไลเนอร์มีเคส 17 บาทคือถูกมาก ก็จะมีโละล้างสต็อกการันตีราคาถูก โอ้ถุงขยะแพนด้าลดราคาถึง 67%เลยนะคะเหลือแค่ 14 บาทเลือกขนาดได้เลย ตอนนี้นะคะก็จะขึ้นว่ามีสินค้าทั้งหมดจำนวน 3 ชิ้นแล้วนะคะ ถ้าเราซื้อครบ 3 ชิ้นก็จะได้ส่งฟรีไปเลยค่ะ คืนสินค้าฟรีการันตีจะส่งตรงเวลาและการันตีราคาที่ถูกที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าอยากได้ส่วนลดเพิ่มเราก็ลองเลือก 5 ชิ้นนะคะ นี่นะคะ นาฬิกาใส่เล่นๆลด 87%หรือถ้าหากเรามีสินค้าในดวงใจนะคะ ที่แบบว่าอยากสั่งแล้วก็มาค้นหาในช่องตรงนี้เลยค่ะ อย่างแรกเราจะเจอหมวดลดราคานะคะ ชูตัวต่อลดถึง 85%ลองค้นหาอายไลเนอร์นะคะโอ้เหลือแค่ 10 กว่าบาทนะคะ ถูกมาก ซึ่งราคานี้หาได้ยากนะคะ เราลองกดเพิ่มในตะกร้าดูนะคะ ก็จะมีสีดำ สีน้ำตาล อันนี้ 2 แท่ง 20 บาท 3 ชิ้น 26 บาท ถือว่าแบบคุ้มมาก แล้วก็กดสีน้ำตาลไปนะคะ เดี๋ยวลองเลือก คือไม่จอจี้เลยว่าแบบราคาถูกมาก เคส iPhone 12 นะ แล้วก็เลื่อนลงมาได้เลย ก็จะมีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ ซึ่งราคาก็จะ 10 20 กว่าบาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากกับราคานี้ 10 บาทนะคะ อันนี้เคสแบบนิ่ม 3D นะคะ ลายการ์ตูนสำหรับ iPhone ด้วย เคส 13 บาท พูดไปใครจะเชื่อ ลองค้นหากระเป๋านะคะ เหลือ 18 บาท 40 บาท 37 บาท 34 บาท คือ อันนี้น่ารักมาก เหลือ 25 บาทนะคะ หรือนี่นะคะ เดี๋ยวจำกัดเวลาสูงสุด 1 ชิ้นต่อคำสั่งซื้อ คือสินค้าที่กำลังลดราคาพิเศษ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ 1 ชิ้นต่อ 1 ครั้งที่สั่งซื้อนะคะ หรือว่าที่ตั้งโทรศัพท์ของชินจังนะคะ น่ารักมาก น่าเอ็นดูมาก เพิ่มในรถเข็น ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไปแล้ว 5 ชิ้น ได้ส่วนลดสูงสุดถึง 80% เลยนะคะ ใครจะไปเชื่อคะว่าจะได้ส่วนลดสูงขนาดนี้ เราก็กดนี่เลยชำระเงินนี่นะคะ เรื่องจริง
ไม่จ้อจี้
ไม่จ้อจี้
5 ชิ้นยังไม่ถึง 80 บาทด้วยซ้ำ ส่วนลดค่าจัดส่งเหลือ 0 บาทเลยนะคะ จ่ายผ่าน QR code พร้อมเพย์ลดสูงสุดถึง 20 บาทด้านนี้นะคะ เราสามารถเอาเหรียญมาแลกเป็นคอยได้ตรงนี้นะคะ ยอดจัดส่งสุทธิทั้งสิ้นก็เหลือแค่ 79 บาทนะคะ เรากดสั่งซื้อไปเลย ขั้นตอนนี้นะคะเราก็สแกนชำระเงิน ได้ส่วนลดจ่ายผ่านพร้อมเพย์ถึง 0.5 บาทเลยนะคะ เราเลยเหลือแค่ 79.11 บาทนะคะ ก็มาสแกนเลยค่ะ หลังจากที่เรากดชำระเงินเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาว่าชำระเงินสำเร็จสำหรับใครที่สงสัยว่าเหรียญที่ลดไปตะกี้นะคะ มาจากไหนนี่นะคะ เก็บเหรียญในแต่ละวันกดเข้าไปได้เลยค่ะ ก็กดรับไปเลย ตอนนี้เหรียญทั้งหมดก็จะมีอยู่ และสำหรับใครที่อยากสั่งสินค้าอย่างอื่นที่ไม่ได้มีในช้อยนะคะ เราก็สามารถกดมารับคูปองส่งฟรีได้ตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเก็บทั้งหมดนะคะ แล้วก็เก็บส่วนลดต่างๆ เก็บไปเลย คูปองส่งฟรีคูณ 2 เก็บไปเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้สินค้าที่ถูกใจและได้ราคาถูกประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปเยอะเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ